อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามานะครับอ่ารีวิวนะครับในส่วนของอ่าอัตราความแรงของ combo นะครับว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็มีอ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของการสับนะครับทูตพวกนี้เนาะ อ่าทูตพวกนี้ก็สามารถสับได้นะครับตอน combo ระเบิดนะครับสับเป็นทูตก็ได้นะครับอ่าเจ้าซาตานเนี่ยนะ มันช่วยนะครับอ่าเพิ่ม damage ขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูหน้าจากด้านหลังตรงเนี้ย อ่ะอัตราความแรงของเราอ่ะจะเพิ่มนะครับอ่ะ damage ขึ้นนะครับหกสิบเปอร์นะครับแต่พี่เปิด cursor ให้ดูนะถ้าใครไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวรอ cursor สักแป๊บนะฮะ สักครู่นะทุกคน มันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะอ่ะโอเคมาละ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการเพิ่ม damage เนาะตัวเนี้ย อ่ะณปัจจุบันที่พี่ชี้ให้ดูอ่ะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าพี่นะครับสลับเป็นนางฟ้าเนี่ย อ่ะสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราได้นะครับดูดซับมาหกสิบนะครับแต่ว่า damage พี่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะตัวเนี้ยมันได้จากซาตานหรือว่าเจ้าอ่ะนางฟ้านะครับตรงนี้ก็สามารถนะครับอ่ะเลือกสับตอนระเบิดได้นะครับจะได้ damage เพิ่มอ่ะตอน combo นะครับตอนอ่ะโบระเบิดอ่ะว่ากันง่ายๆเนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับมันจะต้องทำยังไงกันบ้างถึงจะโบแรงขึ้นนะครับคนไหนที่อ่ะเป็นมือใหม่นะเพิ่งสมัครมาดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับแล้วก็คนไหนที่เล่นมา อ่ะในในระดับหนึ่งแล้วนะครับกำลังทำกิจโบอยู่แล้วก็บางคนอาจจะผ่านแล้วแหละนะครับแต่ว่าโบอาจจะยังไม่ค่อยแรงนะครับอันนี้ก็ สามารถนะครับดูเป็นแนวทางได้ครับเอาไปอ่ะประยุกต์ใช้หรือว่าไปอ่ะ สานต่อเราเองก็ได้นะครับอ่ะสานต่อความรู้ความสามารถของเราก็ได้นะครับเท่าที่ไหวนะครับ อ่ะมันก็จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยพี่เปิดให้ดูก่อนนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจณจุดนี้ก่อนนะครับในส่วนของผลไม้คอมโบเนี่ย อ่ะมันช่วยนะครับอ่ะเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับตอนระเบิดเนี่ยอ่ะ เท่าที่ประสบการณ์ได้ตีกับอ่าหัวหัวนะครับหรือว่า top เซิร์ฟของข้ามมานะครับ top สาม top หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยพี่ตีมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ top สองนะครับน่าจะลอง test กับเอสมาแล้วนะครับอ่ะ คนนี้ก็อยู่ที่อ่าอันดับอ่าสองของเซิร์ฟนะครับตัวนี้ก็ได้ลอง test กับคุณเอสมานะครับก็ อ่ะได้คำชมมาในส่วนของการระเบิดของ combo ของเรานั่นเองนะครับคนนี้อยู่ที่อ่า top สอง โดน combo เรานะครับอ่าตุ้มเดียวนะครับจาก combo เต็มหลอดนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับเหลือศูนย์เลยอันนี้คืออัตรา combo เราระเบิดแบบโคตรโหดมากเลยนะครับ อ่ะขนาดคนนี้ใส่เป็นนะครับปีกสามแล้วนะ อ่ะลองดูดีๆนะอ่ะเขาใส่เป็นปีกรุ่นสามไปแล้วนะครับคนนี้คือขึ้นของเร็วมากๆครับถ้าเงินถึงนี่น่าจะเร็วจัดเลย อ่ะไม่ก็โชคดีแบบ drop อุปกรณ์มาอ่าหินปีกสามมาก็ถือว่าอ่ะทำของได้ดีแล้วก็เก่งจัดๆเลยนะครับ ทำยังไงบ้างนะครับพี่สามารถระเบิด combo เขาภายในตุ้มเดียวเนี่ยหมดหลอดเลยได้เลยเนาะมันอยู่ที่อ่าผลไม้ครับเป็นหลักนะครับในการทำ combo เนาะ อ่ะเจ้าผลไม้พวกเนี้ยมันช่วยเราได้เยอะมากๆครับ การนะครับไอ้พวกเนี้ยจะเป็นอ่าสายอ่า combo เหนือครับอ่า combo ที่เราจะทำน่ะมันมี combo เหนือกับ combo อ่า regen นะครับ regen หมายถึงว่าอัตราการเวลาเราตีอ่า creep นะครับหรือว่าตีอ่าเจ้าบอสเจ้าบอสแดงบอสทองต่างๆเนี่ยอัตราการ regen มันจะขึ้นเร็วมากๆครับอ่าหลอดเหลืองนะก็คือพร้อมระเบิดต่อทุกเมื่ออะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นอ่าโบเหนือมันจะเป็นอัตราความแรงของการระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ลองเลือกดูว่าอยาก ระเบิดเร็วๆรัวๆหรือว่าอยากระเบิดแบบ แรงๆอะไรประมาณนี้ก็ลองเลือกอัพอ่าเป็นโบธรรมดาหรือว่าโบโบเหนือก่อนก็ได้นะครับ แต่พี่เล่นนะครับพี่เล่นเป็นโบเหนือเยอะๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ ห้าจุดสี่ อ่ะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยที่มันเยอะกว่า เพราะว่าพี่เอามา regen นะครับแต่ว่าถ้าจะอัดจริงๆอ่ะจะอัดโบเหนือเยอะกว่าเพราะว่าโบเหนือเนี่ยมันระเบิดได้รุนแรงมากครับ อ่ะถ้าคนไหนที่สามารถทำสองตัวนี้ควบคู่กันไปได้นะครับเร็วแรงนะครับบอกเลยว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับ อ่าต่อให้เกาะจะเยอะยังไงนะครับแต่ว่า combo เนี่ยมันมีหน้าที่นะครับกำจัดเกาะเหลืองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราจะตีเลือดเพียวๆนะครับแล้วก็ศัตรูอาจจะเสียเวลาตีเกาะเราอะไรประมาณนั้นนะครับคนไหนที่โบไม่แรงนะครับ อ่าในกรณีที่โบแรงเนี่ยบอกเลยว่าศัตรูหลอดเหลืองหมดแน่นอนนะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนที่หาผลไม้ต่างๆมันหาได้จากที่ไหนนะครับก็คือหาจากแดนข้ามปกติเลยนะครับอ่ะลองเลือกดูบอสแดนข้ามต่างๆนะครับก็สามารถไปเก็บกันได้ครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของแพ็คนะครับอ่ะสะสมได้ด้วยนะครับอ่ะสะสมรายวันเนี่ย อ่ะก็จะมีเจ้าผลไม้ต่างๆมาให้เรานะครับ อ่ะ ผลไม้ เอส ดี นะครับผลไม้ combo ก็สามารถเลือกเก็บในกล่องพวกนี้ได้เลยนะครับอ่ะมันก็จะมีให้นะครับอ่ะแพ็คนี้ก็มีนะ เอส ดี combo นะครับสายเติมก็จะมีนะแพ็ครายวันด้วยนะครับ แล้วพี่ลองตีบอสให้ดูสักตัวนะครับว่าอัตราการระเบิดของพี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาลอง พี วี พี ให้พวกเราได้ดูด้วยนะครับว่า อัตราการระเบิดของพี่เนี่ยมันประมาณไหนนะครับที่ว่ามันแรงนะครับโป้งเดียวเนี่ยมีหมดหลอดได้เลยนะ หมดหลอดหน้าที่นี้คืออ่าทั้ง เอส ดี ทั้งอ่า เอช พี ด้วยนะครับคือตู้มเดียวนี่บอกเลยว่าจอดไปเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่า เดี๋ยวพี่ไปให้ดูนะเดี๋ยว หลังจากที่เราแบบลองตีบอสให้เพื่อนได้ดูนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูอ่าการ พี เค บ้างนะครับ อ่ะลองสังเกต orb ที่ออกมานะครับก็จะมี orb ฟ้าส่วนใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ก็ผมเน้นอ่าคุณสมบัติแม่นยำเป็นหลักนะครับอ่าหรือว่าการโจมตีที่ยอดเยี่ยมนั่นแหละตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะตีติด orb ฟ้าบ่อยขึ้นนะครับ อ่าการระเบิด combo ก็จะประมาณนี้นะครับลองดู combo regen มันเต็มนะครับอ่าเทคนิคพี่ก็คือพอโบจะเต็มนะครับพี่สับเป็นอ่า ซาตานระเบิดตุ้มกลับเป็นนางฟ้าเพื่อลดดูดซับนะครับอ่าดูดซับ damage เพื่อที่จะให้ฮีโร่ของเราเนี่ยมันยืนได้นานขึ้นมันทนขึ้นเพื่อที่จะเก็บ stack combo อีกครั้งนะครับ combo จะแตกสับซาตาน ให้มันระเบิดตุ้มกลับมาเป็นนางฟ้า ดูดซับเหมือนเดิม ยืดระยะเวลาในการยืนในการเก็บ combo เฮ้ยมันจะเต็มอีกแล้วนะครับสับซาตานระเบิดตุ้มนะครับแล้วก็สับเป็นนางฟ้า อะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็น trick เล็กๆนะครับในการ พี เค เนาะอ่ะลองดู combo แตกตุ้มนะครับเอาโหยเก้าแสนนะครับบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับ อ่าลองดูอัตรา combo มันแตกนะตัวนี้ก็คือใส่เป็นซาตานนะครับ ตุ้มนะครับโอ้โหนะครับ ก็ถือว่าอ่ะใช้งานได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในส่วนของ combo โอ้โหแตกแล้วนะครับ ก็คือแบบ regen เร็วมากนะทุกคนดูดิดูดิดูมันโดดนะ อ่าเพื่อนๆโดดเร็วเท่าผมหรือยังครับอ่าอาจจะมีหลายๆคนนะครับที่อ่าโดดเร็วกว่าผมด้วยซ้ำนะครับที่อ่าเป็นสุลต่านที่อัพ อ่าแพ็ครายวันเยอะนะครับเก็บแพ็ครายวันเยอะก็จะได้ผลไม้เยอะหรือว่าลงแดนข้ามก็ได้นะครับสายฟรีก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะครับขอแค่คุณขยันนะครับก็สามารถไปถึงฝั่งฝันได้แล้วนะครับ ตู้มเนี่ยครับบอกเลยว่าโอเคสวยเลยแรงจัดนะครับ อ่าหลังจากบอสตัวนี้ตันเดี๋ยวเราไปดูอ่ะ test พี เค กันบ้างนะครับว่าอ่ะจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในการ test ต่างๆเนาะในการที่ผมใช้นะครับ combo ต่างๆการหา combo นะครับอ่าก็ไปหาในเมืองข้ามครับอ่าซื้อแพ็คละวันได้เนาะอัพกันมาเยอะครับโบเหนือนะครับแล้วก็ combo regen นะครับก็จะทำให้เราได้โบเร็วโบแรงยิ่งขึ้นนะครับลดหลอดเหลือศัตรูดีไม่ดีเนี่ยระเบิดตู้มีหายไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่าคลิป พี เค ของพี่กันบ้างนะครับว่าตัวอย่างมันเป็นยังไงเนาะ ไป อ่ะโอเคนี่ก็เป็นนะครับในส่วนของคลิปนะครับอ่าที่พี่ได้ลองอ่า test มาให้ดูนะครับกับอ่าประมุขนะครับหรือว่าหัวกิวนะครับอ่านี่ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ combo เห็นไหมทุกคนมันแรงมากเลยนะระเบิดปุ๊บแล้วตายเลยทุกคนนะ อ่ะตัวนี้ก็สับเป็นนางฟ้าครับตีไปตีไปเลี้ยง regen ให้มันเต็มครับอ่ะเลี้ยง combo combo ใกล้เต็มสับ อ่ะ combo เราใกล้เต็มสับทูตนะครับเป็นซาตาน อ่าสับซาตานระเบิดตู้มนะครับบอกเลยว่าร่วงนะครับอ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับอัตราการแตกของ combo มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะมันก็จะประมาณนี้เลยในการอ่าใช้งานนะครับในส่วนของ trick เล็กๆนะครับตีไปตีไปตีไปอะไรประมาณเนี้ยเออพอมันจะเต็มก็สับอ่าเป็นทูตอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะระเบิดออกนะครับได้แรงยิ่งขึ้นเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการนะใช้ trick ต่างๆเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีนะครับอ่าสาระแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าได้ประโยชน์จากผมไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอ่าขอให้ไปประยุกต์ใช้นะครับลองไปอัพกันดูครับยิ่งอัพยิ่งเก่งแน่นอนนะครับในส่วนของเหนือเนาะระเบิดแรงๆนะครับสะใจเราแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย